บรรยากาศที่อบอุ่นนะ ที่มีแต่ความรักความผูกพัน
พี่สุการเขายังไม่ถึงเวลาเขานั่งพัก
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้คือ สาวๆสำนักการช่างครับ สวยงามมากๆเลยนะครับนะ มีแต่คนสวยๆเลยนะหน้าตาดี เป็นบรรยากาศที่นะครับคอยต้อนรับนะทุกคนก็ ถือธงนะครับถือธง บรรยากาศที่สวยงามบรรยากาศที่อบอุ่นนะ สวยงามมากๆครับ อันนี้คือนางงามครับนางงาม นะครับสาวสวยของเราอยู่ด้านนี้ยิ้มหน่อยเออนะ สาวสวย สมัยเมืองราชบุรีนี่ด้านนี้ก็ด้านนี้ก็สวยครับสวย บริเวณด้านนี้คือหัวหน้าพรนะครับ หัวหน้าพรเป็นนักร้องนำด้วยครับ สวย อันนี้ก็สวยงาม <laughs> เป็นบรรยากาศที่นะครับ อบอุ่นสวยงามมากๆเลยนะครับ นะครับ <laughs> อ่าด้านนี้คือกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับพยาบาลมาด้วยนะครับ ด้านนี้ครับสวยงามมากๆเลย ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ ครับบริเวณด้านนี้ก็มีนะครับท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านรองปลัดเทศบาลผู้อำนวยการสำนักการศึกษาผู้อำนวยการ สถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรีมาคอยต้อนรับอยู่นะครับ บรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะครับที่มีแต่ความรักความผูกพันความอบอุ่นนะ มีท่านเลขานุการนายกเทศมนตรีมาด้วยครับรองนายกมาด้วย รองปลัดมาด้วยสวยงามมากๆเลย ครับ ครับครับ ครับ บรรยากาศสวยงามครับ โอเค สวยงาม และนี่คือผู้อำนวยการส่วนนะ คอยคอยเฝ้าครับ ได้รับเสด็จในสำนักการช่าง สำนักการช่าง อันนี้งานผลประโยชน์นะครับงานผลประโยชน์สวยงามมากๆเลยนะครับขอให้มีความสุขนะครับ ให้มีความสุข <laughs> นะครับ ครับสวยงามครับสวยงาม บรรยากาศสวยงามดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจเป็นกันเอง สำหรับบริเวณด้านนี้คือสำนัก การศึกษานะครับ เทศบาลเมืองราชบุรี ครับบริเวณด้านนี้คือนะครับ กองคลังนะครับเทศบาลเมืองราชบุรีนโดยผู้อำนวย การกองคลังสวยงามมากๆเลยนะครับกดไลค์หน่อยแชร์กดไลค์หน่อย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามครับ ครับสวยงามมากๆครับบรรยากาศนะครับคอยรับเสด็จนะครับ มีแต่สาวงามของเรานะครับ ครับด้านนี้ก็คือสำนักปลัดกองวิชาการกองยุทธศาสตร์นะครับ ครับ บริเวณด้านนี้คือ นมนมนะนมนมสำนักการช่างครับ หล่อมากๆเลยครับดูดีเลย <laughs> คนหน้าตาดีหล่อ